ตอนนี้เราอยู่ที่ Monument Valley Utah มันคือโซนทะเลทรายที่มีหุบเขารูปร่างแปลกๆมากมายนะครับ และเราจะพาไปจุดชมวิวที่ชื่อว่า John Ford Point นะฮะ เป็นจุดชมวิวที่เขาว่าสวยตาหลุดออกจากเบ้าไปเลยพี่น้อง เมื่อ สองร้อยห้าสิบ ล้านปีที่แล้วจะเป็นทะเลตื้นๆนะครับ แต่ตอนนี้น้ำแห้งไปแล้ว น้ำลดตอผุด น้ำลดตอผุด ตัว Monument Valley ตั้งอยู่ระหว่าง Arizona กับยูทาห์นะฮะ ตั้งอยู่ในเขตอนุรักษ์ของอินเดียแดงนาวาโฮนะครับ เรามาผิดเวลา
แล้วตอนเช้าเปิดกี่โมง
เฮ้ย กี่โมงกี่โมงถึงกี่โมงครับเขียนว่าอะไร
ไปดู
วนใหม่ วนใหม่
แปดโมงถึงห้าโมง
แปดโมงแม่งพระอาทิตย์ขึ้นก็ไม่ได้ดูแต่ไม่เป็นไรแปดโมงก็แปดโมง เปิดแปดโมงนะครับจำเอาไว้ John Ford Point แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเท่านั้น
ก็โรงแรมสวย
เรามาถึงหกโมงครึ่งเป๊ะๆ มัวแต่ได้สี่ร้อยรูปจากอ่า Monument Valley ไม่ใช่ Monument Valley ไอ้ Forrest Gump
ฟอเรสต์กัมพอยต์
จากคนคนนี้
วู้
ให้เครดิตเข้าไปเพราะว่าเขาเป็น
โชเฟอร์
โชเฟอร์คนเดียวสำหรับทริปนี้
<laughs> เอ๊
ตามใจเขาหน่อย เขาเหนื่อย เขาหนาว
เขามีแอร์ให้มา
เขาบ้า ดีดิ
นี่ตรงนี้ก็เดินเล่นไม่อยู่
กูงงมาก นอนเต็นท์บอกหนาวทุกวัน พอจะนอนโรงแรมเขามีแอร์ไหม
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ไปไหน
วันนี้เรามานอนที่ The View Monument Valley นะครับ เป็นโรงแรมที่สวย ที่สุด อันดับต้นๆของยูทาห์เลยบอกตรง
บอกตรงๆ
ๆ หนึ่งในหนึ่งในสามต้องมี
ไม่เฉียง
ห้องที่เราอยู่อยู่ชั้นสามนะครับ เป็นห้องที่มีระเบียงและไม่มีหลังคานะฮะ สามารถดูดาวได้เต็มท้องฟ้าเลย มีเตียงสองเตียงขนาดควีนนะครับ สามร้อยสิบแปด เหรียญโดยประมาณ นานๆทีถือว่าคุ้มแหละ ดินเนอร์เสร็จนั่งจิบเบียร์ดูดาว โคตรแจ่ม
ก็กำลังจะดินเนอร์กันนะคะ ด้วย ข้าวกะเพราไข่ดาว มี มีลาบหมู นี่ แล้วก็มีข้าวเหนียว แล้วก็มีเบียร์ครับ เบียร์ครับ
อือฮึ
อากาศกำลังดี ชิมหน่อยซิกับวิวสวยๆ
นี่ พระอาทิตย์ตกไปแล้วแต่ว่า ยังสวยอยู่เดี๋ยวได้ส่งรูปไปให้ดูกัน ถ่ายแปะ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  คือไม่ใช่อะไรคือมานั่งกิน breakfast ธรรมดาตอนเช้าเนี่ย วิวแม่งยังสวยเลย อาหารก็ทั่วไปครับ breakfast ฝรั่งทั่วไป รีบกินเดี๋ยวเรารีบเดินทางไปดีกว่า เรากำลังจะไป John Ford Point จริงๆแล้วนะครับ ค่าตั๋ว แปด ดอลลาร์ต่อคนนะฮะ ถือว่าไม่แพงนะครับ บอกต่อไม่ต้องเขินแล้วครับผมแบบนี้ จอห์นฟอร์ดนี่คือใครนะฮะ เขาคือผู้กำกับหนังสมัย หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ ที่เอาพื้นที่บริเวณนี้มาถ่ายทำหนัง สี่ถึงห้า เรื่องได้นะครับ ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่ดีที่สุดจุดหนึ่งของ Monument Valley เลยนะครับ ด้วยความที่ต้องขับรถทางลูกรังเข้ามานะฮะ ประมาณ สี่สิบ นาที คนเลยไม่ค่อยได้เข้ามาเยอะมากนักนะครับผมตอนนี้ที่เห็นเป็นแท่งๆนั่นคือ Three Sister ของ Monument Valley นะฮะ แต่ตอนนี้เราค่อยๆขับไปช้าๆนะครับ เพราะต้องตามพี่คนนี้ไปค่อยๆคลานไป ไม่กล้าแซงเด้อ ชมวิวไปแล้วกันครับผมเห็นไกลๆแล้วครับ John Ford Point คงคิดว่ามึงมาทำอะไรในนี้วะ อันที่เขาเข้ากันอ่ะ
เราจะจอดไหม
ไปเลย
ไปไหนทางไหนวะ
ไม่ได้เข้าอันนี้ดิเปิดนู้นต้องออกไปนี่ป่ะ
ไหนไหน ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย จะถ่ายรูปไหม
ไม่ หนึ่งสิ่งที่เราพลาดมากๆเลยนะครับสำหรับทริปนี้และไม่อยากให้ใครพลาดเหมือนกันนะฮะ ถ้าเรารู้ก่อนล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะทำแน่ๆก็คือ การขี่ม้าจับตั๊กแตนทุย
ยัดเปียกเอ้ย
การขี่ม้าเข้าไปถ่ายรูปใน John Ford Point นะครับ อย่างเท่ ทางไปคือทางที่เราเพิ่งออกมานะฮะทางที่เราหลงเข้าไปนั่นแหละ จริงๆแล้วมันเห็นชัดมาก แต่ว่าเราไม่ได้วางแผนไว้ก่อนว่าจะขี่มันไปถ่ายรูปนะครับ คือจริงๆเขาก็มีป้ายเขียนไว้นะครับ ซึ่งเขียนไว้ห้าเหรียญ จริงๆครับห้าเหรียญ คือแม่งถูกซะผมไม่เชื่อเลย นั่นแหละผมเลยเข้าใจว่าตัวเองน่าจะเข้าใจผิด แต่พอลอง search อินเทอร์เน็ตดูแล้วนะฮะหลังจากออกมาแล้วเนี่ยห้าเหรียญจริงๆครับ เสียได้มาก ถ้ามีโอกาสอีกรอบที่ได้ไปนะครับ รับรองว่าทำแน่ๆครับผม เดินไปเดินไปซ้ายสุดอ่ะเขาถ่ายวิดีโอ ในทุกๆการเดินทาง จะสร้างทั้งความขุ่นมัวและรอยยิ้มระหว่างเราเสมอ แต่ผมมักจะคิดเสมอว่า ดีแค่ไหนแล้ว ที่วันนี้เราได้เดินทางด้วยกัน ทุกๆเรื่องราวคือความทรงจำที่แสนสนุก อยากจะบอกกับเธอว่า เที่ยวกับเธอมีความสุขที่สุดแล้ว